และขอสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมอีกครั้งนะคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้เดินทางมาถึง
ซึ่งการันตีด้วยรางวัลชายหาดที่ดีที่สุดในโลก ประจำปี 2023 นั้น ข่าวนี้ทั่วโลกรู้กันดี ยังมีเกาะที่น่าสนใจอีกมากมายหลากที่ตรังเราแทบไม่มี
ค่ะ และที่จบไป
ศรีชัยวิทยาเขตตรัง หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรินทร์เต็มดี ผู้อำนวยการกลุ่มงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน เกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2585 ในวันนี้ค่ะ ประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดจัดทำเป้าหมายการพัฒนา 20 ปีของจังหวัดตรัง การประชุมและภาคเอกชน วัตถุประสงค์ของวันนี้ก็เพื่อการรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับการจัดทำเป้าหมาย 20 ปีด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพุทธศักราช 2565 ในการดำเนินการจัดทำเป้าหมายจังหวัดแบบบูรณาการ มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2500 งานจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดตรัง 20 ปี 3 ด้าน ประกอบด้วย ด้านเศรษฐกิจ ด้าน
ท่านผู้บริหารหน่วยงานภาคเอกชน ท่านผู้แทนภาคประชาสังคม ท่านผู้เข้าร่วมประชุม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ของผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศ ก็จะมีเวทีนี้เกิดขึ้นทุกจังหวัด เพราะว่า ในกฎหมายผอ.กลุ่มงานยุทธศาสตร์ได้นำเรียนว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ทางรัฐบาล ชุดที่แล้วเนี่ยได้แผนพัฒนาจังหวัดครั้งละ 20 ปี ซึ่งถือว่าเป็นบริบทใหม่ เพราะว่าทุกทีเนี่ยเราจะทำแผนพัฒนาจังหวัด ทราบจากอาจารย์ว่าเมื่อกี้ช่วงเช้าเนี่ยล้นนะครับภาคบ่ายจะมีว่างบ้างเพราะว่าอาจจะติดภารกิจนะครับ ครบทั้งสามด้านนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยติดเรื่องของจังหวัดเคลื่อนที่ที่อำเภอย่านตาขาวนะครับ ที่เป็นการระดมความคิดนะครับ เป็นการระดมความคิดเห็น รับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน แสดงว่า ภาคส่วนแต่ละภาคส่วนอาจจะมีแนวคิดไม่เหมือนกัน ต้องยอมรับในตรงนี้ก่อน ถามกับภาคราชการอาจจะไม่ตรง เอกชนทำงานแบบเอกชนที่มีสีงานของภาครัฐกับเอกชนเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจน อันนี้จะนำเสนอให้ฟังว่าวันนี้ความเห็นต่างกันแต่สิ่งที่เพราะว่าการทำงานในเชิงของการพัฒนาเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยถ้าต่างคนต่างทำเนี่ยมันการพัฒนาจังหวัดของแต่ละปีมันไม่มีพลังเลย ผมก็เลยพูดให้ฟังต่อว่าเอาถ้าเป็นงบฟังก์ชันล่ะฟังก์ชันเข้าไปตอบโจทย์ภาระ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนรัฐมนตรีท่องเที่ยวใหม่ นโยบายของรัฐมนตรีท่องเที่ยวบอกว่าอะไร จังหวัดอาจจะตรงบางส่วน แต่อาจจะไม่ตรงบางส่วน ผมก็เลยจะพูดว่าในการพัฒนาเนี่ยหนึ่งงบพัฒนาณขณะนี้ถ้าเรามีแผน20ปี แล้วท่านมองแผน20ปีของจังหวัด ซึ่งดูแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อในแผน20ปีกำหนดยุทธศาสตร์แบบกว้างๆโอเพ่นไว้แต่ว่ามีกรอบที่เห็นชัดว่า20ปีเราซอยเป็นแผนละ5ปี5ปี5ปีออกแบบไว้ดีคืออะไรครับ5ปีที่ท่านเดินตามหมุดหมายที่เรากำหนดตัวชี้วัดที่เรากำหนดถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นช่องของกฎหมายบอกไว้ว่าตรงนี้ได้อยู่แต่ปัญหามันคือว่าท้องถิ่นเคยมาดูจริงจังกับแผนพัฒนาจังหวัดไหมเพราะมันต้องโยงไปถึงตอนที่พิจารณาการมาที่การพิจารณางบประมาณว่าแผนของท้องถิ่นมันสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดที่มีพลังแต่ถามว่าแผนจังหวัดมีอะไรแล้วทำไมท้องถิ่นต้องทำอะไรเอานี่ไงกระบวนการของแผน20ปีเด็กพูดว่ายังไงโอ้เด็กบอกว่าอยากให้จังหวัดตรังเหมือนจังหวัดภูเก็ตแล้วมันจะเหมือนได้ยังไงภูเก็ตขออนุญาตพาดพิงจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตขายเรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวภูเก็ตมีโรงแรมระดับ5ดาวทำไมเขาไปได้ด้วยตนเองอันนี้พูดตรงนี้ก่อนทำไมเขาไปได้ด้วยตนเองเพราะนักธุรกิจไปลงทุนเรื่องของอีเวนต์ใหญ่ๆจังหวัดไม่ได้ทำนะนักธุรกิจเขาเคลื่อนของเขาเขาเชิญอะไรของเขามาสิ่งที่ภูเก็ตต้องปรับแนวคิดในกระบวนการพัฒนาใหม่คือเขายืนบนเศรษฐกิจขาเดียวคือการท่องเที่ยว พัฒนาจังหวัด 20 ปีนะครับเป็นกระบวนการที่ทางสภาพัฒน์ได้ มาช่วยเราในเรื่องของกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าจังหวัดตรังเราเป็นจังหวัดที่นำร่องนะครับในกระบวนการที่เราจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดครั้งละ20 ปีเนี่ยกระบวนการเราเริ่มตั้งแต่เรามีการยกร่างแผนร่วมกันกับทางหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ลงไปจัดเวทีในพื้นที่ต่างๆทั้ง10อำเภอ รวมถึงการที่ไปรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของภาคเอกชนนะครับผู้สูงอายุรวมถึงนักเรียนนะครับก็ไปประมวลในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นว่าในทิศทางการพัฒนาจังหวัดตรัง 20 ปีจะมีทิศทางแนวโน้มการพัฒนาในอนาคตข้างหน้าอย่างไร ก็ได้มาเป็นตัวร่างของแผนพัฒนาจังหวัด 20 ปีซึ่งคิดว่าในเรื่องของการพัฒนา จังหวัดตรัง 20 ปีนั้นก็จะมีครอบคลุมในทุกมิติครับก็รวมถึงด้านเศรษฐกิจนะครับ ด้านสังคม รวมถึงความมั่นคงแล้วก็ด้านสุดท้ายก็คือด้านสิ่งแวดล้อมใน3ด้านนี้ก็จะมีการระบุในเรื่องของข้อมูลนะครับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของทิศทางที่เราพัฒนาปัจจุบัน รวมถึงการกำหนดทิศทางที่จะพัฒนาในแต่ละด้านในอนาคตนะครับครั้งละ5ปี5ปี5ปีแล้วก็5ปีรวมเป็น20ปีนะครับก็คิดว่าในเวทีวันนี้ เป็นเวทีที่เราระดมทุกภาคส่วน มาดูครั้งสุดท้ายในการที่จะ ประชาคมแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของกระบวนการทั้งหมดที่เราได้ลงอำเภอแล้วก็ไป สอบถามแนวความคิดของแต่ละกลุ่มมาก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่รวบรวมประมวลครั้งสุดท้ายในการที่จะเสนอให้กบจ.ให้ความเห็นชอบต่อไปครับ เศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย เรามีแนวคิดร่วมกันว่าในเรื่องของ ศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตรังโดยเฉพาะยิ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางทะเลนะครับเรามีชื่อเสียงแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่นะครับในหลายพื้นที่นะครับในกระบวนการของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกับภาคเอกชน รวมถึงภาคราชการในการที่เราจะทำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงของการอนุรักษ์ นะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวมาช่วยในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นการท่องเที่ยวแบบ ไร้ขยะเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ช่วยกันในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งที่สถานที่ที่เราลงไปเที่ยวนะครับรวมถึงผู้ประกอบการก็ต้องช่วยเราในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องของความปลอดภัยทั้งเรื่องของการบริหารจัดการท่องเที่ยวอันนี้เรามีการตั้งคณะทำงานในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
หลังจากที่สนามบินจังหวัดตรังเป็นสนามบินนานาชาติ เราจะมีการท่องเที่ยวมารองรับอย่างไรบ้าง
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีสนามบินที่เป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ในกระบวนการนี้เนี่ยอย่างที่ได้นำเรียนแล้วเนี่ยเราจะมีตั้งการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการ โดยเฉพาะยิ่งในแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องของที่พัก เรื่องของคณะทำงานด้านความปลอดภัย เรื่องของการคณะทำงานในเรื่องของการดูแลเรื่องของอาหารการกินนะครับ แล้วก็คณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เราคิดว่าในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีการพูดคุยในคณะทำงานท่องเที่ยวของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับ